แล้วเราก็มาถึงน้ำตกชั้น7สุดยอดมากเลย เราไม่เชื่อว่าเราจะขึ้นมาได้นะ โอ้โหนี่ครับ น้ำตกชั้น7ของน้ำตกเอราวัณครับไม่เคยขึ้นมานะ โอ้มันสุดยอดมากอ่ะ โอ้โห สมควรแล้วที่ว่ามันสุดยอดจริงๆนะเนี่ยดูเดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนสวยมาก นี่ครับ สวยมากลิบๆนู่นเลยอ่ะ โอ้โห นี่ครับชั้น7น้ำตกเอราวัณ สวัสดีครับ TYT Family ครับมาก็หลังจากที่เราไปแคมปิ้งกันเรียบร้อยตอนนี้ก็เรื่องไปชมเรื่องของน้ำตกกันดีกว่า เป็นน้ำตกอุทยานแห่งชาติเอราวัณครับผมนะครับการบริการของที่นี่ก็มีนะครับทั้งให้เราเดินเองกับบริษัทมีรถกอล์ฟด้วยนำพาเข้าไปที่น้ำตกนะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะไปกันยังไงบ้างสำหรับคนที่จะมาที่นี่นะมีรถโดยสารมาถึงนี่ได้เลยนะครับผมรถกาญจนบุรีเอราวัณครับผมเรามาดูครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูครับ ก็นี่ครับก็เราก็มีรถเขามีรถกอล์ฟบริการนะผู้ใหญ่30เด็ก15บาทครับสำหรับขับนั่งเข้าไปข้างในเลยนะครับ ก็ทางเข้าก็บรรยากาศดีค่อนข้างดี นะครับผมนะครับก็นั่งรถกอล์ฟแล้วนะครับผมจะดูเส้นทางว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรานั่งรถกอล์ฟกันดีกว่า เป็นไงนะแม่
ไปตีกอล์ฟ
ไปตีกอล์ฟเหรอโอ้โห ก็คือเป็นเส้นทางที่เราไปเข้าไปแคมปิ้งเมื่อกี้นะก็เป็นเส้นทางเดียวกับที่เราออกมาเมื่อกี้นะครับผมดูครับนี่เจอเนี่ยมันเรื่องโจทย์เราเปล่าน้นโจทย์เราเปล่า ถ้าใครดูคลิปแคมปิ้งเนี่ยจะรู้ว่าโจทย์เรา <laughs> ที่เอาของเราไปกินนะใช่ไหมนี่ครับบรรยากาศก็เหมือนที่เรามานะครับ บรรยากาศเย็นนะครับเย็นเมื่อคืนก็เย็นสบายตอนนี้ประมาณ8 โมง 9 โมงแล้วโอ้โห9 โมงยังเย็นอยู่ครับผมนี่บรรยากาศเลยครับ เป็นยังไงเป็นยังไงนะครับเห็นไหมฮะนี่ครับบรรยากาศทั่วไป
จริงๆถ้าเราเดิน จากที่เราค้าง
ก็300 เมตร
300 เมตรเองทำไมเราไม่เดินขึ้นไปก่อนที่เราจะลงมาข้างล่าง
ก็นั่นแหละดิแล้วทำไมเราถึงไม่เดินตั้งแต่ที่เราแคมป์ไปใช่ไหมเรารีบออกมาทำไมใช่ไหม
ใช่
โอเค
เดินต่อขึ้นไป
โอเค ใครอยากมาเนี่ยอยากมาเนี่ยใช่ไหม ก็ทางนี้ก็จะเป็นทางที่รถ สวนกันนะครับ เป็นทางรถสวนนะครับว่าเขาไม่ให้เอาไม่ให้
นี่ไงเขาเอามาจอดตรงนี้
รถขึ้นมาเขาไม่ให้รถขึ้นมาแม่รถเจ้าของเจ้าหน้าที่เขา ก็นะครับเขาไม่ให้รถขึ้นมาทางค่อนข้างจะลำบากถ้าขับก็มาระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่มาแคมปิ้งนะระวังหน่อย นะครับบรรยากาศบอกว่าน้ำเย็นมากๆเลย เสียงน้ำตกแต่เมื่อคืนที่เราอยู่ค่ายแล้วอยู่ที่แคมป์แล้วเราได้ยินใช่ไหมครับ นี่ไงโอ้โหน้ำตกใสมากครับ เห็นไหม ใสจริงๆใสจริงๆนะครับอันนี้คือชั้นแรกนะครับนี่ครับผมมีอาหารให้เราทานกันด้วยครับตรงนี้นะครับ บรรยากาศตรงนี้สวยมากมีทั้งหมด7ชั้นนะ อาจจะไม่ขึ้นไม่ได้ถึงหรอกนะครับเพราะว่าดูจากสังขารแล้วน่าจะลำบากในการที่จะขึ้นไปแน่นอนมีของให้เรากินครับราคาไม่แพงนะฮะราคามาตรฐานปกติทั่วๆไปเลยนะครับเห็นไหมฮะ นี่ครับนะทุกคนมาดูเห็นไหมฮะนี่ มาก็ลำดับที่1นะมานั่งทานอาหารบริเวณนี้ได้ นี่ครับผม ห้องสุขาก็อยู่ด้านนู้นเห็นไหมฮะขึ้นไปด้านบนก็มีห้องสุขาให้เราให้เข้าเห็นไหมครับก็นะครับ นี่ครับน้ำตกเอราวัณต้องมาถ่ายรูปกันยังไงไหนๆคือมาแล้วนะถ่ายรูปกันดีกว่า โอ้เขาบอกว่าห้ามให้อาหารลิงด้วยครับ มีลิงด้วยเหรอ ก็โดยบรรยากาศโดยทั่วๆไปนะน้ำตก ของน้ำตกเอราวัณแห่งนี้เห็นไหมนี่ ก็น้ำค่อนข้างเย็นนะครับ เพราะว่าน้ำเย็นมาก นี่ครับก็เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมก็เป็นบริเวณ น้ำตกชั้นที่1นะแต่เขาบอกว่ามีเรื่องของจำกัดในการลงด้วยเดี๋ยวเราไปดูครับเห็นเขาบอกพี่เขาบอกมานะเรื่องมี จำกัดในการที่จะลงไปเล่นน้ำกันด้วยนะครับ อ๋อตรงนี้ชั้นที่1เหรอแม่ชั้นที่1
ไหลคืนรังไปดูชั้นที่สองปะ
โอเคก็มีเสื้อชูชีพให้ใส่นะครับถ้าเกิดใครจะมาเล่นต้องมีเสื้อชูชีพให้ใส่ นิดนึงนะครับผมเราไปชั้นที่2กันดีกว่า เป็นไงบ้างนะครับต้องเดินขึ้นไปกัน นะครับคือโอเคอ่ะก็คือมันก็ไม่มาแล้วก็ไม่ได้ลำบากมีบริการอาหารอะไรให้ด้วย เรื่องของราคาค่าเข้าก็ค่อนข้างจะ พอว่าสูงมาหน่อยนะจุดห้องน้ำคือสะอาดนะ ห้องน้ำค่อนข้างสะอาดมากเลยนะครับ นี่บริเวณชั้น2ครับ โอ้น้ำตกชั้น2สวยมากบอกเลยว่าสวยมากสวยมากครับ วังมัจฉาเนี่ย เฮ้ยสวยจริงๆนะครับนี่เขาเล่นน้ำตรงนี้ครับ นะฮะ โอ้ปลาเยอะมากเลยครับเพราะว่าปลาเยอะวังมัจฉาปลาเยอะจริงๆโอ้โหวัง คือวังมัจฉานี่คือปลาเยอะมากเลย ปลาน้ำตกที่เราเห็นกันเมื่อตอน ที่เขา ที่เราเห็นลองแคมป์นะแม่เนาะ
แดดไม่ร้อนหรอ
โอ้สุดยอดเลย คือปลาเยอะมากอ่ะ
ปีมาดูนี่
เห็นไหมฮะปลาเยอะปลาเยอะจริงตรงนี้ปลาเยอะจริงแล้วก็บริเวณนี้เป็นบริเวณที่เขาให้เล่นน้ำด้วย
เขาให้เล่นข้างบนนู้นค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ายังไงบ้างนะเดี๋ยวไปดูครับ บริเวณนี้สวยมากเลยอ่ะ เนี่ยสวยจริง เขาก็มีร้านค้าให้ขายของด้วยข้างบนเห็นไหม เฮ้เป็นไง ด้านบนเห็นไหมครับ นี่เขาก็มีการดูแลจากเจ้าหน้าที่ค่อนข้างดีมากเลย strict เรื่องของความปลอดภัยค่อนข้างสูงก็เอาลูกเอาบุตรหลานมาเล่นก็น่าจะ work นะฮะ อ๋อการจะเล่นน้ำก็ต้องมาลงทะเบียนที่นี่ก่อนมีรอบเป็นรอบนะเขาจะมีเป็นรอบให้ นะครับเห็นไหมฮะ
10:40ค่ะ 10:40
อ๋อ
รอบต่อไป 10:40ค่ะ
ก็ตอนนี้ 10:20 อ๋อ
ใช่ค่ะ เพื่อจะการให้เจ้าหน้าที่แอนนั่งเที่ยวลงทะเบียนใส่เสื้อชูชีพ
ก็แต่ละเล่นจะมีเป็นรอบเป็นรอบใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เป็นความปลอดภัยนะอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวเรารอบตามรอบนะใครจะมาก็มาดูตามรอบนะครับเห็นไหมฮะ
นั่งรอ
ก็โอเคนะครับเรามาชมบรรยากาศดีกว่าก็ไม่ได้เล่นแล้วเพราะว่า <laughs> ดูแล้วน่าจะหนาวแน่นอนครับจะดูบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ นี่ครับตอนนี้เขาก็มีป้ายบอก ป้ายต่างๆบอกเห็นไหมฮะ ป้ายต่างๆบอกเห็นไหมครับนี่ครับมีสถานการณ์ปกติแล้วก็จะมีบอกอยู่ความมีเตือนให้เราบอกตลอดเลยนะครับมีใครเป็นคนดูแลแล้วมีเหตุแจ้งอะไรต่างๆเขาจะมีบอกให้หมดเลย ก็นะครับมีเนี่ยฮะเห็นไหมดูนะเห็นไหมฮะ บอกว่าปลาเยอะมากอ่ะ เนี่ยปลาเยอะมากอ่ะซูมเข้าไปดูเห็นไหม ปลาเยอะจริง โอ้ตัวใหญ่ๆนั่นเลยครับ การเล่นแต่ละรอบไม่ใช่ว่าเราจะลงได้เลยนะครับแต่ก็คือต้องมีการควบคุมของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับแล้วก็มีชูชีพให้ใส่เห็นไหมฮะนี่ปลาอย่างเยอะแล้วบอกว่าสวยมากเลยบรรยากาศสวยมากเลย โอ้ ยังไงไม่ได้เล่นก็ขอเก็บภาพไว้ดีกว่า พี่เขาจะคอยบอกเราว่าถึงเวลาใกล้ๆแล้วหรือความปลอดภัยถ้าไม่ปลอดภัยพี่ก็จะเป่านะฮะ นี่ฮะเป่าเตือนเห็นไหมฮะ ห้ามให้อาหารปลาครับผมห้ามให้อาหารปลานะห้ามเลยครับ โอ้ มองรู้เลยนะพี่ก็บอกมองรู้เลยนะครับ ก็ห้ามให้อาหารปลานะครับเพราะว่ามันจะผิดแล้วกับธรรมชาติของเขานะครับ โอเคแล้วเก็บบ้านบรรยากาศกันดีกว่า แม่นัทเองบอกว่าเดี๋ยวให้ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งครับแล้วก็ไม่ให้ดูสังขารพ่อนะเขาเป็นยังไงบ้างนะโอ้โหไปขึ้นไปชั้น3กันดีกว่า นะครับกับน้ำตกเอราวัณชั้น3แต่ผมไม่ถึงชั้น7หรอกนะเพราะว่าโดยสังขารแล้วน่าจะแย่นะครับ ว้าว มีข้อจำกัดในเรื่องของนะครับการที่ขึ้นน้ำตกชั้น3นะเขาก็จะมีเรื่องของมัดจำขวดพลาสติกนะครับน้ำขวดน้ำที่จะนำขึ้นไปนะคือเขาขอร้องเรื่องของขยะนะครับก็ไม่อยากให้ทุกข้างบนมันเกิดขยะนะครับแล้วก็ลดปริมาณอะไรแต่แล้วก็เรื่องของธรรมชาติด้วยมัน คือมันมีขยะมันก็ไม่สวยเนาะชั้น3เล่นได้นะหลังจาก4 5 6 7แล้วก็คือได้ชมบรรยากาศอย่างเดียวเท่านั้นก็ตามมาตรการโควิดแล้วก็ความปลอดภัยต่างๆนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูชั้น3กันดีกว่าแม่บอกว่าจะขึ้นไป นะครับเหนื่อยนี่ครับจุดที่เขาต้องฝากเครื่องดื่มแล้วก็อาหารต่างๆห้ามนำอาหารขึ้นนะนี่สำคัญเลยห้ามนำขึ้นใหม่นะครับผม ไปครับเราขึ้นมาแค่ชั้น3นะฮะคงไม่ใช่แค่ชั้น3นั่นแหละครับเพราะว่าชั้น4คงจะไม่ไหวคงจะเป็นลมก่อนนะครับนี่ครับชั้น3 3 4 5ใช่ไหมแม่
ถูกต้อง
นี่ครับ ชั้น7
เขาให้เล่น
ก็
เล่น
ให้เล่นได้แค่ถึงชั้น3ครับหลังจาก4 5 6และ7แล้วก็คือให้ชมแล้วก็ถ่ายรูปได้อย่างเดียวห้ามนำอาหารขึ้นไปครับผม
อ่ะไปให้ถึงชั้น7
ทำไมอ่ะทำไมเขาไม่ให้เล่นชั้น7อ่ะ
ก็คือมันจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยครับลูก มันเป็นเรื่องความปลอดภัยแม่ไปชั้น7เลยเหรอ แม่ไม่สงสารพ่อเหรอ โอ้โห เดี๋ยวดูความมานะเราจะไปถึงชั้น7กันหรือเปล่านะครับตามไปดูครับ ก็ทางเดินก็ค่อนข้างจะปลอดภัยนิดนึงนะครับนะฮะคือเขามีมาตรการค่อนข้างเข้มงวดอะ สำหรับน้ำตกเอราวัณที่นี่นะ บอกเลยว่าสวยมาก นี่ครับความสวยเห็นไหมฮะโอ้ ว่าไงแม่
สวยอ่ะ ยังไม่ถึงนี่ เห็นไหม นิดนึงไป
น้ำตกชั้น3สวยจริง ตกชั้น3ทุกๆชั้นนะมีเจ้าหน้าที่ดูแลอยู่เห็นไหมฮะโอ้ my god สุดยอดสวยมากอ่ะ
เรียกว่า ชื่อชั้น 3ผาน้ำตก
ผาน้ำตกโอ้โหเป็นไงฮะ สวยจริงสวยจริงสวยจริงไม่ธรรมดา มาแม่มาถ่ายรูปกันดีกว่าครับผมเรามาถ่ายรูปกันก่อนครับ โอเคครับแม่บอกว่าโดนไฟบังคับครับสำหรับการขึ้นไปชั้น7นะครับก็เดี๋ยวเราเตรียมยาดมยาลมยาหม่องไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขึ้นไปชั้น4กันดีกว่านะครับชั้น4เขาไม่ให้เล่นน้ำแล้วนะก็จะมีเรื่องของชมบรรยากาศถ่ายภาพอย่างเดียวเดี๋ยวถ้าเราโอเคจะพยายามดันไปให้ได้ถึงชั้น7นะครับผม ไปครับเดินครับวันนี้เราเดินนะครับ เส้นทางนะครับก็ ผ่านป่านะก็บรรยากาศดีมากๆอ่ะแล้วก็จะมีป้ายบอกเนี่ยว่ายังไงบ้างอะไรยังไงบ้างเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะเห็นไหม ไปครับเราเดินกันต่อครับ ชั้นที่4ครับเราไปที่ชั้นที่4เลยนะครับผม
ตกนางผีเสื้อ มันเป็นเหมือนก้อนหินใหญ่ๆอ่ะมันจะเป็นเหมือนก้อนหินแล้วเป็นเหมือนผีเสื้อใช่ใช่น้ำก็จะไหลลงกระตา
ไปครับตามไปดูชั้นที่4ชั้นที่4ครับผมโอ้โห เฮ้ยก็แม่เนาะให้พ่อลำบากตลอดเลยเนาะ เฮ้ย สุดยอดจริงเลยนะ ก็อันนี้คือข้างบนของชั้น3ครับ
เดินขึ้นมา
แต่ว่าอันตรายนิดนึงนะให้เห็นภาพแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นส่วนของด้านบนยังไม่ถึงชั้น4นะคือเราให้มองชั้น3ก่อนมันสูงมากขนาดไหนวะ นะครับขึ้นต่อให้ยังไม่ถึงชั้น4เลย โอ้โหเนี่ยมันเริ่มมีความสวยให้เห็นแล้วไหมฮะน้ำตกสวยมาก สวยมากๆเลยจริงๆ เขาไม่อนุญาตให้ลงอ่ะแม่ น้ำตกแต่ละชั้นก็เห็นแต่ปลาเยอะมากเลยอ่ะ ปลาเยอะจริงๆไม่รู้ปลาอะไรอะ
รู้ไหมปลาอะไร ปลาพลวง
ฮะ
ปลาพลวง
เขาเรียกปลาพวงจริงป่ะ
พอปลารอลิง
เป็นน้ำตกชั้นที่4ครับอกนางผีเสื้อนี่ไง เป็นไงครับอกนางผีเสื้อครับ สวยมากอ่ะบอกเลยว่าสวยมากอ่ะ ใช่ไหม
ถ่ายก่อน เขาจะได้รู้ว่ามาถึงจริง
ต่อไปเป็นชั้นที่5ครับพอเห็นระยะทางแล้วก็จะแทบจะท้อเลย
เห็นน้ำตกไหม
อีก450เมตรครับโอ้โหชั้นที่5ครับไปต่อครับ ไปต่อครับทางค่อนข้างจะชันนิดนึง เห็นไหม
ถอดแมสออกสิลูก
โอ้โห ขึ้นชั้นที่5ครับอีก450เมตรครับเป็นทางลักษณะแบบนี้โอ้โหนะครับเดี๋ยวไปขึ้นไปครับต้องไปให้ถึงสุดเขาบอกว่าจุดสุดท้ายของชั้น7ก็คืออีกประมาณเกือบ700กิโลเอ้ย700เมตรสิ700กิโลนี่มันถึงเชียงใหม่เลยมั้งนะครับก็คือนะฮะขึ้นไปเรื่อยๆครับโหเหนื่อยครับ อากาศใช้ได้เลยครับเหนื่อยด้วย ชื้นด้วย รอ โอเคครับไปดูกันต่อครับ อ๋อนี่เป็นรอยสะพานเก่าครับมันรู้สึกว่าจะพังเนาะเขาเลยทำมาให้ใหม่นี่ ตรงนี้ก็สวยใช่ไหมฮะนี่เห็นไหมสวยไหม ปลาว่ายทวนน้ำ
ลอยไม่ไหวเลยเล่มนี้
นะ
ลอยตัว
ลอยตัวในน้ำครับไม่ได้ว่ายไปไหนเลย นี่เกิดอาการไม่ไหวนะครับจากชั้นจะถึงชั้น5ครับแย่แล้วอาการแย่แล้วครับ มีอาการแย่เกิดขึ้นนะครับพ่อก็แย่ด้วยนะครับระยะทางค่อนข้างไกลและเหนื่อยด้วย บรรยากาศตรงนี้ก็สวยมากนะฮะเห็นไหมระหว่างทางจะไปถึงชั้น5นะ
ชั้น5ไหมเนี่ย ไม่เห็นมีป้ายชั้น5เลย
ความที่ว่านะครับหิวน้ำครับพอดีพี่ระหว่างทางเขาก็ให้น้ำทานนะนิดนึงก็ช่วยให้เราก็ได้มีแรงขึ้นมาหน่อยนึง ระหว่างที่เราไม่ได้เอาน้ำมาขึ้นมานะครับปกติเขาอ่านการเอาน้ำขึ้นมา
เป็นความสัตย์ของแม่
ก็คือนะครับเราเอาน้ำขึ้นมาก็จะมีค่ามัดจำขวดเอาไว้ด้วยนิดนึงนะครับแต่ก็เลยได้มีแรงนิดนึงเนาะก็ได้มีแรงกระตุ้นพี่บอกว่าให้ขึ้นไปครับถึงชั้น7เนี่ยมันจะสวยมากเลยเราจะพยายามดันไปให้ถึงชั้น7นะครับผม เพราะว่าสวยมากๆสวยมากๆเลยนะครับ โอ้โห เอาตามมาดูกันต่อครับเราก็มาถึงนะครับชั้นที่5แล้วครับคือเขาเรียกว่าอะไรชั้นเบื่อไม่ลงเบื่อไม่ลงจริงแต่บรรยากาศค่อนข้างสวยมากเลยครับ สวยจริงนะฮะ ต้องขอขอบคุณน้ำสำหรับคุณพี่เมื่อกี้ที่เขาให้เรากินนะครับให้เราได้มีแรงขึ้นนิดนึง
เป็นอะไรอ่ะลูก จะร้องไห้ทำไม
ก็ลงมติกันว่านะครับเดี๋ยวจะไปต่อถึงที่ 6ชั้นที่7นะครับให้ถึงชั้นที่7เลยนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง สรุปว่าไงฮะ ลุยไหมสู้ต่อไหม ก็นะครับให้เขานั่งแช่เท้าสักพักหนึ่งเอาแรงนิดนึงนะครับให้มันสดชื่นนิดนึงนะครับนี่ มีสะพานเล็กๆให้เล่นน้ำด้วยครับจากชั้น5เห็นไหมฮะ โอ้ my god คือน้ำใสมากอะบอกเลยน้ำใสน่าลงมากเลยอะ นี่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 เห็นไหม
ข้างล่างอะหินจะลื่น
แม่กับลูกจะลงเล่นน้ำครับแช่น้ำสักพักหนึ่งเนาะ
อันนี้ยังไม่ถึงอันนี้
โอเค
ถอดรองเท้า
จมไปเลยครับ พักครับเขาเรียกพักเอาแรงครับพักเอาแรงพักเอาแรง
น้ำก็แรงเลย เอาเบาๆแบบเก๋ เบาๆ
ก็นะครับนี่พักผ่อนครับคลายเครียดได้บ้างเพราะระยะทางระหว่างชั้น4มาชั้น5นะค่อนข้างไกลมากประมาณ450เมตรนะครับเดินมาก็ค่อนข้างเหนื่อยแล้วนะไม่มีน้ำให้ดื่มด้วยนะครับนี่ฮะ ก็นะบรรยากาศก็สวยงามมากเลยครับนี่ เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เย็นมาก มันเป็นหินแบบว่าขรุขระหินปูน สีขาวๆหินปูนมันจะเกาะตามรากไม้ตามก้อนหินมันเลยไม่มีตะไคร่น้ำเลย แล้วน้ำใสมาก
adventure หนึ่งนะไปต่อครับนะก็ต้องขึ้นถึงชั้น7เนาะ บริเวณนี้ก็ โอ้ในระหว่างชั้น5ขึ้นไปชั้น6ครับนี่ก็สวยมากเลยครับเนี่ยโหแบบสวยจริงอะ น้ำตกสวยมากเลยอยากให้มาสัมผัสอากาศจังเลยอะ สุดยอดอะเนี่ย เริ่มแบบ คือคนมันเริ่มมีความสวยมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับ เห็นไหมฮะโอ้โห แต่ระยะทางก็ต้องคงต้องไปต่อสำหรับชั้น6นะครับไปกันต่อครับ แม่ลูกตอนนี้สู้แล้วครับได้พักได้เอาแรงก็คงต้องสู้กันบ้างแล้วล่ะ <laughs> โอเคครับไปต่อครับ เพราะบอกนิดเดียวพี่บอกนิดเดียวทางก็จะเป็นทางก็แบบเหมือนปีนขึ้นไปเห็นไหมฮะ
ไกลไหม
ทางเรียบๆที่เราเดินเมื่อกี้น่าจะไม่ได้
ชั้น7ก็ไปอีกไงลูก
นั่นแล้วเราต้องปีนอาจจะต้องปีนมันต้องเกาะขึ้นไปบ้าง
ไปอีก300 เมตร
ไปต่อนิดนึงครับชั้น6ครับใกล้แล้วนิดเดียว
ชั้น6สวยค่ะ
โอ้เห็นไหมฮะ
ไปถึงชั้น7ยังคะคะ โอเค
อีกนิดเดียวไม่ไกลครับเขาบอกไม่ไกลแล้วครับไป
ใกล้แล้วใกล้หมดความอดทนแล้ว
แต่แล้วเราก็ถึงชั้น6ครับผมก็นะฮะทางก็มีการเรียกว่า โหจะเป็นสูงมากอะมันจะสูงมากเลยนะสูงมันสูงมากๆเลยแล้วทีนี้ก็คือ ชั้น6ก็เป็นจุดนึงเราจะต้องนั่งพักกันก่อนเป็นหน้าผาสูงมากเลยครับ สำหรับชั้น6นะเดี๋ยวไหนๆก็มาแล้วต้องขึ้นชั้น7ให้ได้นะครับมาแล้วนะอีกชั้นเดียวเองนะครับสำหรับน้ำตกเอราวัณแห่งนี้นะนี่ชั้น6ครับโอ้โหสวยจริงอ่ะ นี่ดงพฤกษา ดงพฤกษาไหมแม่
ค่ะใช่ค่ะ
สุดยอดไหม
สวยมาก
สวยมากเดี๋ยวเรามาเก็บภาพก่อนดีกว่านะครับ บอกเลยว่าสวยจริง สมพอแล้วที่เรานะบากบั่นที่มุทะลุขึ้นมากันนะครับ
เอาคุณเข้า
เขาก็ลงไปนั่งแช่กันนะเห็นไหมโอ้โหบรรยากาศสวยจริงมากเลยสวยสวยจริงสวยจริง ผมบอกว่าสวยจริง เก็บภาพไปดีกว่า สำหรับชั้น6นะก็เป็นหน้าผากว้างเลยนะครับ เนี่ยสวยมากตกมาค่อนข้างสูงมากตรงนั้นก็ เขาเจ้าหน้าที่เขามาให้ลงเล่นนะแต่ว่ามันก็นะ มันสวยมากจริงอะเนาะเป็นบรรยากาศแล้วแบบมันน่าแบบ น่าลงไปสัมผัสจริงอะ แม่เนาะ โอ้สวยครับเหลืออีกชั้นเดียวครับเราจะถึงชั้นยอดก็คือชั้น7นะ โหแต่ว่าความสวยมันทำให้เรารู้สึกหายเหนื่อย ก็นะครับอีกชั้นเดียวเองนะครับไหนๆก็มาแล้วไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะมาถึงนะ แรกแรกหอบตั้งแต่ชั้น4กว่าๆจนถึงชั้น5นะครับผมแต่ว่า ได้น้ำของคุณพี่สามคุณพี่สาวคุณพี่คนหนึ่งนะฮะเขาให้น้ำทานนะฮะแล้วก็เลยถ้าเรามีแรงมานิดนึงเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชั้น7นะไหนๆก็มาแล้วให้ถึงจุดสุดยอดเลยจะได้เห็นความลำบากโหถ้าใครมานะบอกเลยว่า มาดูรีวิวมันไม่เท่ากับมาดูเห็นเองอ่ะผมบอกเลยนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูที่ชั้น7กันดีกว่าว่าเราจะเป็นยังไงบ้างกับความสวยของชั้น7เรามานั่งพักที่ชั้น7กันสักครู่หนึ่งนะแล้วเราก็ค่อยว่าอีกทีหนึ่งนะครับผมไปตามไปครับ
อันนี้คือธรรมชาติใช่ไหมทำไมมันแบบพอเหมาะพอเจาะดูสิ
เนาะ
เหมือนคนมาทำปูนไว้ให้น้ำมันไหลลง สวย สวยจัง
เพราะว่าชั้น7คนไม่เยอะหรอกเพราะว่าก็เดินทางลำบากกันนะ
ไป
ชั้น7ไม่น่าจะเยอะหรอกลูกน่าจะแบบคนจะน้อยแหละเพราะว่าเราเองก็แทบจะ ไม่ได้มากันนะ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมครับชั้น7ครับอีกนิดเดียวครับจะถึงแล้วไปครับไปครับตามไป ระหว่างชั้น7ก็เป็นทางชั่วคราวเนาะมันจะลื่นหน่อยนะต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะว่ามันเป็นทางชั่วคราวนะเนี่ยเขากำลังทำอยู่มีน้ำไหลผ่านนั้นเดินค่อยๆระวังด้วยนะครับ โอ้โหสุดยอดครับ โอ้โห โอ้โห ต่อนะครับทางขึ้นชั้น7นะค่อนข้างจะชันนิดนึงต้องระวังนิดนึงนะครับไปเป็นการไต่ไปขึ้นไปซะมากกว่านะแล้วก็มีทางชั่วคราวด้วยระมัดระวังนะครับเรื่องทางขึ้นนะครับระวังให้ดีนิดนึงนะเดี๋ยวค่อยๆเดินนะครับผมลื่นด้วยนะครับผมไปกันต่อครับ โหนี่ครับ บอกเลยว่า แล้วเราก็มาถึงน้ำตกชั้น7สุดยอดมากเลย
We are the champion
เราไม่เชื่อว่าเราจะขึ้นมาได้นะ โอ้โหนี่ครับ น้ำตกชั้น7ของน้ำตกเอราวัณครับไม่เคยขึ้นมานะ สมัยก่อนพ่อก็ สมัยก่อนมันก็มาสมัยวัยรุ่นนะ บอกตรงว่าไม่เคยขึ้นมาเลย เรามาชมบรรยากาศกันดีกว่าโอ้โหแบบ โอ้มันสุดยอดมากอ่ะ โอ้โห สมควรแล้วที่ว่ามันสุดยอดจริงนะเนี่ยดูเดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนเสียดายนะกล้องข้างล่างแบตหมดนะเอามือถือถ่ายก็เดี๋ยวขอเก็บภาพบรรยากาศสวยๆโอ้โหสวยมาก นี่ครับ สวยมากลิบๆนู่นเลยอ่ะ โอ้โห นี่ครับชั้น7น้ำตกเอราวัณ เป็นไงแม่ ไม่คิดว่ามันจะขึ้นมาได้นะ <laughs> จะถอดใจแต่ชั้น5แล้วใช่ไหม
ชั้นห้า
โดนสุดท้ายนะโอ้โหนะ
ชั้นสี่ครึ่ง
บอกตรงว่าดูในคลิปก็ไม่ได้สวยเท่ามา
โอ้สวย
เห็นภาพจริงใช่ไหม
ถ่ายรูปเลยพ่อถ่ายรูป
โอ้โหมาสุดยอดมากครับ
น้องเกดถ่ายรูปแม่น้องเกดอยู่ไหน
บอกเลยว่าสุดยอดจริง เดี๋ยวเก็บบรรยากาศให้ดูสวยๆเลยดีกว่าครับผม
เร็วเร็ว
เป็นไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะเดี๋ยวมาเหล่าได้มาเหล่าได้เป็นยังไงบ้างโอ้โหจะเล่นเนี่ยชั้น4แล้วไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวเราพาลูกสาวไปนะครับวันนี้นะครับก็บรรยากาศดีมากๆเลยแล้วก็สวยด้วยนะครับ นะฮะโอ้โหบรรยากาศดีสมเลย
เรียกแม่
สมกับที่เราเหนื่อยมากๆเลยใช่ไหมคะลูก
นี่ตรงนี้
โอ้โห
เกือบเป็นลมตาย
<laughs> มีปลานะครับก็ให้น้องกรีนไปนะครับเดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศที่สวยอีกดีกว่าโอ้โหแบบสวยจริง
เก็บภาพบรรยากาศได้ไหม
โอเคครับ มีลิงจักๆด้วยครับ
มีตัวใช้ใหญ่อ่ะ
เห็นไหมฮะเห็นไหมมีลิงด้วย
เอามาดิ
บอกตรงแล้วก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะขึ้นมาหรอกครับ คือจะถอดใจตั้งแต่ชั้น5แล้วแต่บอกว่าพอขึ้นได้ขึ้นมาชั้น7บอกเลยสวยมาก มาเมื่อประมาณ20กว่าปีที่แล้วนะครับผมตอนนี้คือไม่เคยขึ้นมาชั้น7เลยแต่ตรงนี้ได้ขึ้นมาแล้วผมใจอยากนะครับสวยมากจริงไปดูบรรยากาศนะป่ะ เดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศด้วยดีกว่าอย่าลืมนะครับก็นะฮะที่เขาบอกว่าอุปสรรคทุกอย่างนะมันเริ่มต้นด้วยการที่เราไม่รู้นะพอเรารู้ว่าผลประโยชน์ผลมันหอมหวานมากนะเดี๋ยวเราอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวมีอะไรที่เที่ยวเด็ดๆสนุกสนุกเดี๋ยวเราตามไปดูกันอีกทีนึงครับบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ขออนุญาตเก็บภาพดีกว่าโหเหนื่อยมาก
เหนื่อยไหม
คุ้มจริงที่ขึ้นมาครับผมครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอเก็บภาพสวยๆดีกว่าครับไปครับ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะสำหรับTAKEYOURTIMefamily บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งง่ายและค่ะที่ใจให้พวกเราลงคลิปใหม่